เกล้าผมง่ายๆ ไปชมวิธีทำกันค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีหวี โดนัทจะใช้สีอะไรก็ได้ ยางมัดผมเส้นเล็ก กิ๊บดำค่ะ
หอมแดงอุดมไปด้วยกำมะถัน ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตบนหนังศีรษะ ลดการอักเสบ ช่วยลดผมร่วง และกระตุ้นรูขุมขนบนหนังศีรษะ ทำให้การงอกของเส้นผมใหม่ทำได้ดีขึ้นค่ะ วันนี้ก็มีสูตรลดผมร่วงด้วยน้ำหอมแดงปั่นละเอียดมาฝากกันนะคะ เราก็จะนำหอมแดงมาสับให้ละเอียดจากนั้นเอาไปปั่นนะคะ คั้นเอาแต่น้ำ แล้วก็เอามาฉีดลงที่หนังศีรษะนะคะ บริเวณที่มีปัญหา ทิ้งไว้สัก สามสิบ นาที จากนั้นก็ไปสระผมออกด้วยแชมพูเด็กนะคะ สูตรอ่อนโยน สูตรนี้ทำได้สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งติดต่อกัน จะเห็นผลดียิ่งขึ้นค่ะ ขั้นตอนในการทำผม เราจะมัดผมเป็นหางม้าแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะดันผมขึ้นค่ะ แล้วก็จะใช้กิ๊บนะคะ ที่สอดไว้กับยางตะกี้นะคะ เอามาสอดแบบนี้ค่ะ แล้วก็เสียบอีกข้างหนึ่งแบบนี้ให้แน่นๆเลยนะคะ จากนั้นต่อไปเราก็จะใช้โดนัทค่ะ เอาโดนัทนะคะ วางตรงนี้ค่ะ จากนั้นใช้กิ๊บค่ะติดให้แน่นเลย จากนั้นก็เอาผมลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็หวีให้เรียบ แล้วก็ถักเปีย เราจะแบ่งเป็นสามช่อใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ถักเปีย จะถักเป็นเปียที่สอดลงข้างล่างลักษณะเหมือนเปียนูนนะคะ แต่พอถักเสร็จแล้วเราจะกระจายเปียออกให้ใหญ่ๆนะคะ พอทำเสร็จแล้วทั้งสามช่อก็จะเอามามัดรวมกันแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็จะสอดนะคะ ตรงที่มัดเข้าไปใต้กับโดนัทแล้วก็ติดกิ๊บให้แน่นเลยค่ะ จากนั้นเราจะมาจัดข้างบนกันนะคะ ตรงที่เป็นเปียนะคะ เราจะกระจายเปียออกนะคะ ให้ปิดโดนัทให้มิดเลย แล้วก็ติดกิ๊บให้แน่นค่ะ จากนั้นนะคะก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ทรงผมเกล้าง่ายๆก็เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทุกคนลองทำตามกันดูค่ะ
สำหรับทรงผมนี้นัทหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนอื่นๆนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Nat Beauty เป็นกำลังใจให้นัทด้วยค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ